สวัสดีครับอ่าบอกต่อคาเฟ่นะครับ วันนี้คุณครีมเจ้าของร้านบอกต่อคาเฟ่จะมาชงชาไต้หวันให้ดูนะครับ อ่าใส่ชาไต้หวันไปนะครับ น้ำตาลทราย Coffee Mate นะครับ ตามสูตรบอกต่อนะครับ นมอโรมานะครับ ตามสูตรของเรานะครับ คุณครีมวันนี้ชงให้อร่อยๆนะครับ อ่าน่าจะอร่อยนะครับวันนี้
อร่อยทุกวัน
อร่อยทุกวันใช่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  <laughs> อ่าครับ ตักน้ำแข็งเนาะ
เดี๋ยวปรุงเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับ ประมาณสักสองนาที อ่าครับปั่นแล้ว เรียบร้อย อ้าว หั่นแก้วให้หน่อยนะครับคุณครีม อ่า ยกแก้วหน่อยครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ชาไต้หวันบอกต่อ